อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือความสุขเล็กๆก็คือความสุข โดยวิน เลียววาริณ ตอนที่ ยี่สิบสาม ตามทันความเสื่อม คุณดูหนังสนุก สองชั่วโมงผ่านไปหนังก็จบ คุณบอกว่าเวลาความสุขสั้นจัง คุณดื่มเหล้ากับเพื่อนฝูงอย่างเพลิดเพลิน ผ่านไปสามชั่วโมงคุณก็ต้องยุติ เพราะร้านจะปิดแล้ว คุณบอกว่าเวลาความสุขสั้นจัง คุณเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ทุกคนดูหนังที่คุณเล่น ทุกคนรักคุณ ผ่านไปสามสิบปี คุณเลิกเล่นหนัง อาชีพการแสดงของคุณยุติ พลุแห่งชื่อเสียงดับแล้ว คุณบอกว่าเวลาความสุขสั้นจัง ช่วงเวลาแห่งความสุข ความรุ่งเรืองและชื่อเสียงไม่ได้สั้นกว่าเดิม มันผ่านไปด้วยความเร็วเท่าเดิมนั่นแหละ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และผ่านไป เป็นสัจธรรมของธรรมชาติ เป็นวิถีของจักรวาล สรรพสิ่ง ร่างกาย ยศ ชื่อเสียง สมบัติ ล้วนมีจุดสิ้นสุด ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเรามักเรียกจุดสิ้นสุดนี้ว่าความเสื่อม และมองว่ามันเป็นด้านลบของชีวิต หากชำแหละโครงสร้างของเวลาจะพบว่า หนึ่งวินาทีดำรงอยู่แล้วผ่านไป หนึ่งวินาทีนั้นสิ้นสุดเสมอ แต่เนื่องจากมันเชื่อมต่อกับหนึ่งวินาทีถัดไปและถัดไป จึงดูเหมือนว่ามันไหลไม่สิ้นสุด และมองไม่เห็นชัดเหมือนการดูหนังหนึ่งเรื่อง หรือตั้งวงดื่มเหล้าหนึ่งคืน ความจริงการไหลของเวลาไม่ใช่ความเสื่อม มันเป็นธรรมชาติปกติธรรมดาของมันอย่างนี้ ในปรัชญาพุทธ วิถีชีวิตไม่มีด้านลบด้านบวก ไม่มีเสื่อมและไม่เสื่อม ไม่มีอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างเป็นมายา ประโยค มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศ เป็นเพียงภาษาที่เราใช้เพื่อให้เข้าใจอนิจจังและไม่ยึดติด ไม่ใช่เพื่อให้เป็นทุกข์ เมื่อเลือกไปมองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีก็เกิดทุกข์ ยิ่งพยายามหลีกเลี่ยงมันสุดชีวิตยิ่งเป็นทุกข์ เส้นผมขาวขึ้นหนึ่งเส้นก็กลุ้มใจไปสามวัน ตีนกาขึ้นหน่อยก็ต้องหาครีมสารพัดจากเจ็ดย่านน้ำมาใช้ บางครั้งไม่ได้กลุ้มใจที่มีรอยตีนกา แต่เมื่อคนรอบตัวทุกคนพูดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ ก็อาจเปลี่ยนใจขอกลุ้มใจด้วยคน มีคนกล่าวว่าสุขคือทุกข์น้อย ทุกข์คือสุขน้อย แต่เราอาจมองในมุมของความเสื่อมได้ว่า สุขก็คือทุกข์ที่เสื่อม ทุกข์ก็คือสุขที่เสื่อม คำว่าเสื่อมในที่นี้หมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่จุดจบ มันแค่ชี้ให้เห็นการแปลงลักษณ์ซึ่งเป็นธรรมดาของโลก แต่เรามักไปกำหนดยึดมั่นถือมั่นเอาเองว่า เปลี่ยนแบบนี้คือสุข เปลี่ยนแบบนั้นคือทุกข์ มองแบบนี้จะเห็นว่าความเสื่อมก็คือมายาอย่างหนึ่ง และในเมื่อความเสื่อมเป็นมายา เราก็อาจเลือกมองมันในแง่ดีได้ เพราะขณะที่ความสุขไม่จีรังและผ่านพ้นไป ความทุกข์ก็ไม่จีรังและผ่านพ้นไปเช่นกัน ขณะที่เกิดสภาวะที่เรียกว่าความทุกข์ ก็ให้มีสติรับรู้ว่าเดี๋ยวมันก็เสื่อมไปเอง แปลว่าเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปอีกแหละไม่ต้องกลุ้ม อย่างไรก็ตามความเสื่อมตามธรรมชาติมักเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ เพราะมันมากับเวลา แต่ความเสื่อมทางจิตวิญญาณอาจหยุดยั้งได้ ในโลกธุรกิจมีคำว่า depreciation หมายถึงการเสื่อมราคา คือค่าใช้จ่ายที่ตัดจากมูลค่าของสินทรัพย์ของกิจการหนึ่งๆ ทุกชิ้นมีความเสื่อมลงไปเรื่อยๆ มนุษย์ทุกคนมีค่าเสื่อมราคา ซึ่งเป็นได้ทั้งทางกายภาพและตัวตนภายใน แต่ต่างจากกายภาพ ราคาตัวตนภายใน อาจจะเสื่อมหรือเพิ่มก็ได้ แล้วแต่การกระทำของเรา หากทำเรื่องดีงามเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ค่า depreciation ก็จะเปลี่ยนเป็นค่า appreciation หมายถึงมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นตามกาลเวลา ตามทันความเสื่อมเป็นเรื่องดี ทำให้ไม่เป็นทุกข์ เปลี่ยนค่าเสื่อมราคาของตัวเอง เป็นค่าเพิ่มราคาก็เป็นเรื่องดี ทำให้โลกสว่างขึ้น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์